สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผม Ferostear Channel นะครับ จูเบจูเบเดี๋ยววันนี้ผมจะมาแนะนำมือใหม่กับที่เล่นเกมนี้นะครับ ว่าเกมอ่ะมีชุดสวมใส่ระดับอะไรบ้างนะครับ โดยเดี๋ยวเราก็จะเริ่มกันที่ระดับแรกเลยครับ ก็คือระดับ low นะ นี่มันจะเขียนอยู่บริเวณข้างล่างชื่อฝั่งขวามือนะครับ ว่าเป็นระดับอะไร เกมนี้ก็จะมี low ครับ แล้วก็ต่อมาก็จะเป็นระดับ medium ครับ ก็ถ้าเป็นชุดธรรมดาก็จะเป็นกรอบสีเขียวๆนะครับ แล้วก็ต่อมาเป็นระดับ High อ๋อ แป๊บหนึ่ง ชุดธรรมดาครับ ถ้ากรอบขาวมันจะเป็น medium ขอบเขียวมันจะเป็น High นะครับ แล้วก็กรอบฟ้าก็จะเป็น Unique ก็เดี๋ยวให้ดูระดับ Unique อยู่ไหนวะ ผมว่าเห็นมีอยู่แถวแถวนี้ อ่ะ จะเป็นกรอบสีฟ้าแบบนี้ครับ Unique นะ แล้วสูงกว่า Unique ต่อไปก็จะเป็นระดับ Rare ครับ แล้วก็พอ Rare ต่อไปก็จะเป็น Legend ก็จะสุดประมาณนี้นะ แล้วก็แต่ละอย่างหายังไง โดยตั้งแต่ระดับ Low ถึง Unique กรอบฟ้านะครับ สามารถหาได้จากการลงดันนะครับ ก็คือไม่ว่าจะเป็นHunting Zone นะครับ Hunting Zone จะเป็นกดตัว R ดูแผนที่นะครับ จะเป็นตัว H นะครับ ตัว H แล้วก็เป็นเครื่องหมายย่อตัว A ก็คือ Arcade นะครับ ก็ลงได้ทั้งสองอย่างนะครับ Arcade ก็จะ drop ตอนจบดันนะครับ ยิ่งได้เกรดดีก็จะมีโอกาสได้ของดีขึ้น ส่วน Hunting Zone เราก็มีระบบใหม่เป็นแบบมีเวลาจำกัดครับ เราก็กดตัว R นะครับ เข้าไปใน Hunting Zone กดตัว R แล้วเราก็เดี๋ยวผมเข้าให้ดูดีกว่า มันไม่เสียอะไรหรอกมั้ง เดี๋ยวผมไปเดินไปเข้าให้ดู ผมตกเบ็ดอยู่ เหลือ 40 นาที เดินเข้าแล้วก็ออก วันหนึ่งจะจำกัดได้ประมาณ 5 รอบครับ Hunting Zone นะ เดี๋ยวพาไปเดินไปดูก่อน อ่ะ Hunting Zone เมื่อเราเข้ามาใน Hunting Zone นะครับ ไม่ได้มีค่าใช้จ่ายในการเข้าอะไรนะครับ แล้วก็เราสามารถฆ่าบอสได้ทั้งหมด 3 รอบนะ ให้เรากดตัว R ดูครับว่าอันนี้อยู่ตรงไหนครับ กุญแจในการปลดบอสนะครับ เราก็ตีบอสไปตีมอนไปเรื่อยๆ ตีมอนไปเรื่อยๆครับ ตีมอนธรรมดาของก็ตกเหมือนกันนะครับ เราสามารถฟาร์มจนแบบเรียกได้ว่ากุญแจตกแล้ว เราสามารถฟาร์มจนแบบผมว่ายังไงดี เราสามารถฟาร์มได้จนแบบลากมอนนะครับ มาฟาร์มเรื่อยๆ จนเวลาใกล้หมดเหลือ10 นาทีอย่างเงี้ยครับ เราค่อยตีบอสก็ได้ ซึ่งตัวผมไม่ค่อยมีของนะครับ ก็เลยแบบ เราไม่ต้องรีบแบบเรียกว่ายังไงอะ เราไม่ต้องรีบลงนะครับ ผม จะว่าไงดี โอ้ยผมไม่ได้เอายามานี่หว่า เพราะว่าผมตกปลาของมันเต็มใช่ไหมโอเค ผมออกแล้วกัน ไม่มียาด้วย ว่าจะตีบอสสักหนึ่งตัว ของไม่มีด้วยไม่ได้ใส่ของเลยผมอะ ยังไม่ได้ใส่เลย ตกปลาก่อน เดี๋ยวค่อยกลับมาค่อยเอาวนของออกมาใส่ ก็ประมาณนี้ครับ ในการลง arcade นะ เวลาเราฆ่ามอนก็มีโอกาส drop ของครับ แล้วก็ ของระดับ rare ก็คือกรอบสีทองใช่ไหมครับ จะมี2อย่างก็คือลงดัน arcade แหละครับ แล้วก็เปิดการ์ดตอนจบดันได้นะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือการมาแลกปลานะครับ ก็ดูได้เลย มันจะมีอ่ะแลกอันนี้เป็น unique นะครับ ถ้าเป็นล้อทองก็จะเป็นระดับ rare แล้วก็ เพื่อ ที่เหลือก็จะเป็นชุดระดับ rare หมดเลย เป็นชุดธรรมดานะครับ ไม่ใช่ชุด cat นะ ชุดเซตฉลามอะมันจะเขียนว่า normal slot นะครับ นี่เลยนี่เลย แล้วก็ประดับ พวกประดับก็จะมีเป็นระดับ rare นะครับ ซึ่ง เราสามารถทำระดับ rare ให้เป็น legend ได้ โดยการที่ เราก็ต้องไปสุ่มนั่นเองครับ สุ่มที่ตู้นี้นะ สุ่มที่ตู้นี้ แต่ว่าโอกาสหายมันเยอะมาก ต่อมาชุดธรรมดา ผมจะไปที่ชุดธรรมดานะครับ ระดับ legend หาจากไหน ระดับ legend ก็จะเป็นชุดผสมอะครับ ซึ่งตอนนี้ระบบเปิดยังไม่แน่ใจเดี๋ยวผมขอเดินไปดูแป๊บหนึ่งนะ เราสามารถผสมชุดได้ที่ดร.K นะครับ กดตัว R แผนที่ อยู่ตรงนี้นั่นเอง เขียนว่าตัวผสมก็คือดร.K ตัวนี้ ออโตมิกระบบยังไม่เปิดให้บริการนะครับ โดยเราสามารถเอาของระดับ unique ขึ้นไปนะครับ มาผสม กันได้นะครับ หรือจะเอาของ cat มาผสมก็ได้นะครับ โดยมีตัวเชื่อม อยู่ขายอยู่ที่ตัวยูกินะครับ ซึ่งผมเดินไปมันก็จะช้านะครับ นี่ครับ merchant ตรงนี้นะ อยู่มุมนี้ โอเคอันละ 25,000 ครับ แล้วก็รวมกับชุดธรรมดา เอามาผสม โอกาสติดคือน้อยมาก โอกาสติดคือน้อยมากนะครับ ผมตีเฉลี่ย เอาง่ายๆตีเฉลี่ยนะ แบบอยากผมอะไม่เคยผสมติดเลย แต่คนอื่นผสมติดใช่ไหม แล้วก็เราเอาแบบจำนวนครั้งมารวมกัน ถ้าเป็นของ cat น่าจะประมาณ 40 ครั้ง 1 ชิ้นครับ แต่เป็นของเกรดชุดธรรมดานะครับ ที่เป็นแบบพวก AD ขอบฟ้าอะไรเงี้ยครับ คิดว่าน่าจะเกิน 60 ครั้งแล้วได้1ชิ้นนะ เพราะอาจจะ 80 ครั้ง 100 ครั้งอาจจะได้ 1 ชิ้นก็ได้อยู่ที่ดวงของเรา แล้วต่อมาชุดอีกแบบหนึ่งก็คือชุดนินจาครับ ให้เราเดินลงมาข้างล่าง แผนที่กดตัว M เอ้ยกดตัว R ผู้ดูแลการแลกเปลี่ยนตรงนี้นะครับ กด space bar แล้วก็เลือกสินค้าครับ โดยมันก็จะมีกล่องต่างๆให้เราดูนะครับว่ามันเป็นอะไรบ้าง ว่าชุดหน้าใส่จังเลย อ๋อ แต่ยังไม่บวก status ก็จะมีกล่อง อันนี้จะเป็นนินจาระดับแรกก็คือระดับ unique นะครับ ก็จะบวก status ก็ต่ำลงมา ต่อมาก็จะเป็นระดับ rare ครับ ต่อมาก็จะเป็นระดับ legend นั่นเอง เป็นสิ่งที่คนมีใส่นี่คือโคตรเท่ครับ ใครได้อันนี้นะครับ ชุดอันเนี้ยคือโคตรเท่ครับผม แล้วก็ต่อมาก็จะมีไม่เหมือนกันนะครับ ซึ่งอันดีสุดก็น่าจะเป็นดาบอันนี้ครับ เพราะว่าบวกคีถึง 8.5 อันอื่นบวกน้อย อยู่ที่ว่าเราชอบอะไร อ๋อ อันนี้ อันไหนดีกว่ากันวะ อ๋อ อันนี้เป็นกิฟต์กับไอ้นี่เหมือนกัน ก็คือ2ชิ้นนี้ก็คือ 3ชิ้นบนนี้คือดีสุด 3ชิ้นแรก ผมไม่เคยแลกได้เหมือนกันครับ เพราะว่ามันยากมาก เพราะว่าเราต้องมีสมุดใบแล้วก็ม้วนคัมภีร์แล้วก็เหรียญนะครับ เนี่ยเยอะมากเลยหลักพัน แล้วก็ใช้เงินเซนอีก 15M อย่าหวังเลยครับว่าชาตินี้ผมจะได้ใส่ โอเค ก็ประมาณนี้ว่าเราหาชุดอะไรจากไหนนะครับ ก็คลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ ระบบซอมบี้ยังไม่เปิดอยากเล่นซอมบี้จังเลย แต่เวลยังไม่เวลเลย <laughs> ลาไปก่อนครับ จูเบ้จูเบ้